หุ้น กองทุน หรือคริปโต สามอย่างนี้ต่างกันยังไง คนเพิ่งเริ่มลงทุน ฟังคลิปนี้เลยครับ GetMoney ฟังแล้ว get เลย เริ่มจากหุ้นนะครับ หุ้นเนี่ยก็คือเหมือนการที่เรามีส่วนร่วมกับการเป็นเจ้าของกิจการครับ เหมือนเราเลือกเพื่อนมาสักคนหนึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้เขาโต เราก็โตตาม แต่ถ้าเกิดเขาล้มเขาเจ็บเราก็ล้มก็เจ็บเหมือนกันครับ หุ้นเนี่ยมันให้ผลตอบแทนที่สูงครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงที่สูงมากด้วยเช่นกัน ใครอยากจะลงทุนในหุ้นควรศึกษาหาความรู้ให้ดี แล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเชียร์คนเดียวเนี่ย ลองดูเป็นกองทุนก็ได้นะครับ กองทุนเนี่ยมันเหมือนมีโค้ชมาจัดการทีมให้เราอยู่แล้วครับ คือเราไม่ต้องไปเลือกเองครับว่าเราจะลงทุนกับบริษัทไหน เพราะว่ามีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลและกระจายความเสี่ยงให้เราอยู่แล้วครับ มือใหม่เข้าถึงง่ายแต่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับเราไปลงทุนในหุ้นเอง แต่ถ้าเกิดอยากลองของใหม่ที่เสี่ยงสูงแต่โตแรงคริปโตก็อาจจะเป็นคำตอบนะครับ คริปโตเนี่ยมันคือการลงทุนของคนรุ่นใหม่เลยนะครับ ราคาสามารถพุ่งแรงได้ภายในวันเดียว แต่ก็ร่วงแรงได้เหมือนกันนะครับ คนที่ลงทุนเนี่ยก็จะเกรงๆหน่อยครับ เหมือนนั่งรถไฟเหาะตลอดเวลา ที่สำคัญเนี่ยต้องใช้เงินเย็น หรือเงินที่สามารถหาได้โดยที่ไม่กระทบชีวิตประจำวันในการลงทุนเท่านั้น เพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยไม่น้อยเลยครับ สรุปง่ายๆนะครับ กองทุนเนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาตามข่าว เริ่มง่ายปลอดภัยสุด แต่ผลตอบแทนอาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ครับ หุ้นเนี่ยเหมาะกับคนที่อยากจัดพอร์ตเป็นของตัวเอง แล้วก็มีเวลาที่จะศึกษาหาความรู้แล้วก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดครับ ส่วนคริปโตเนี่ยเหมาะกับคนที่สามารถรับความเสี่ยงสูงมากๆๆๆๆได้นะครับ พุ่งก็พุ่งแรงลงก็ลงแรงครับ ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับ เงินไม่ถึงพันเราก็สามารถลงทุนได้แล้ว สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง ไม่มีคำว่าดีที่สุด มีแต่คำว่าเหมาะสมกับเรามากที่สุด และที่สำคัญครับ เราต้องเริ่มต้นอย่างเข้าใจและรู้จักตัวเองดีพอนะครับ